สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสาระน่ารู้คดีปกครองโดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาซึ่งจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยพบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนค่ะ ดิฉันนางสาวพัฑฒิดา หิรัญภูวิศผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้เราจะมารับชมรับฟังกันในเรื่องสัญญาจ้างพนักงานราชการซึ่งได้รับเกียรติจากคุณสุภาพรคลังชำนาญโนวัคพนักงานคดีปกครองชำนาญการมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุภาพร
สวัสดีค่ะ คุณพัทธิดา
ในวันนี้ค่ะอยากเรียนสอบถามคุณสุภาพรค่ะว่าพนักงานราชการคืออะไรและมีกี่ประเภทคะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปทราบกันว่าพนักงานราชการคืออะไร แล้วก็มีกี่ประเภทเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าในการจัดทำบริการสาธารณะของหน่วยงานทางปกครองให้ลุล่วงไปได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีบุคลากรที่ทำงานในด้านต่างๆเนาะทีนี้ถ้าจะอาศัยเพียงข้าราชการเพียงอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงานนะคะ
ค่ะ
หน่วยงานทางปกครองจึงสามารถที่จะจัดจ้างนะคะโดยการทำสัญญาจ้างบุคคลให้เข้าร่วมจัดทำบริการสาธารณะสาธารณะได้ โดยจ่ายค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการ ซึ่งเรียกว่าพนักงานราชการค่ะ อ่าอย่างที่น้องพัทธิดาถามมาว่าพนักงานราชการเนี่ยมีกี่ประเภท พนักงานราชการมีสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือพนักงานราชการทั่วไป กับอีกประเภทหนึ่งคือพนักงานราชการพิเศษค่ะ พนักงานราชการทั่วไปก็ได้แก่พนักงานราชการซึ่งปฏิบัติงานในลักษณะที่เป็นงานประจำทั่วไปของส่วนราชการนั้นๆนะคะมีอยู่ห้ากลุ่มค่ะ
ค่ะ
ก็คือกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มงานบริการ เช่น เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็อย่างน้องพัทธิดานี้นะคะ
ค่ะ
กลุ่มงานที่สอง กลุ่มงานเทคนิคค่ะ เช่น ช่างเทคนิค ช่างไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
กลุ่มงานที่สาม กลุ่มงานบริหารทั่วไปค่ะ เช่น นักวิชาการพัสดุ นิติกร บรรณารักษ์ อย่างนี้นะคะ สี่ กลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะ เช่น วิศวกรนะคะวิศวกรโยธาอย่างนี้นะคะกลุ่มงานที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะค่ะ เช่น ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาตรฐานสินค้าเป็นต้น ทีนี้กลุ่ม ประเภทที่สองก็คือพนักงานราชการพิเศษค่ะ
ค่ะ
คือพนักงานราชการที่จะต้องปฏิบัติงานในลักษณะที่ใช้ความรู้ความสามารถพิเศษ ซึ่งมีความสำคัญและก็ความจำเป็นอย่างยิ่งในส่วนราชการนะคะ มีเพียงหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษ เช่น แพทย์เชี่ยวชาญพิเศษค่ะ
คดีพิพาทเกี่ยวกับพนักงานราชการที่นำมาฟ้องต่อศาลปกครองมีกรณีใดบ้างคะ
ค่ะ คดีที่ฟ้องต่อศาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่พนักงานราชการได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือการสิ้นสุดลงของสัญญาจ้าง หรือการเลิกจ้างนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะได้นำคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คดีแรกจะเป็นตัวอย่างการสิ้นสุดลงของสัญญาเนื่องจากพนักงานราชการไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง เจ็ดสองแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูผู้สอน การประเมินผลการปฏิบัติงานทั้งสองครั้งของผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะคะได้ค่าเฉลี่ย ต่ำกว่าระดับดี ผู้ฟ้องคดีจึงถูกเลิกจ้าง ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่าคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ฟ้องคดีทั้งสองครั้งเป็นบุคคลเดียวกัน โดยไม่ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง การประเมินผลการปฏิบัติงานอีกชั้นหนึ่งตามที่กำหนดไว้ในสัญญา และอีกประการหนึ่งก็คือบันทึกการประชุมของโรงเรียนปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงเรียนได้พูดในที่ประชุมว่า จะไม่ต่อสัญญาจ้างให้ผู้ฟ้องคดี ด้วยเหตุดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ฟ้องคดี อาจมีเหตุแห่งความไม่เป็นกลาง และเกิดจากการชี้นำของผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการประเมินการปฏิบัติงานของผู้ฟ้องคดีจึงไม่น่าเชื่อถือ และไม่อาจนำมาเป็นเหตุที่จะเลิกจ้างผู้ฟ้องคดีได้ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีบอกเลิกสัญญาจ้าง ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการไม่ชอบด้วยสัญญาจ้างพนักงานราชการ และเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับเงินค่าจ้างตามที่เคยได้รับก่อนบอกเลิกสัญญาจ้าง พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีเท่ากับอัตราเงินเดือนตามสัญญาจ้างเป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปได้ว่ากรณีสัญญาจ้างกำหนดว่าจะต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วหน่วยงานไม่ได้ดำเนินการก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้การเลิกสัญญาจ้างไม่ชอบด้วยสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะขอยกตัวอย่างที่เกี่ยวกับการเลิกจ้างเนื่องจากไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานราชการตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานพิทักษ์ป่าตามสัญญาจ้างของกรมป่าไม้ คล้ายๆกับคดีเมื่อกี้เลยค่ะ คือไม่ผ่านการประเมินสองครั้ง
ค่ะ
สรุปผลการประเมินอยู่ในระดับปรับปรุง อยู่ในระดับควรปรับปรุงอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สรุปผลการประเมินทั้งปีเนี่ย คือเลิกจ้าง ผู้ฟ้องคดีก็ได้ลงลายมือชื่อรับทราบผลการประเมินทั้งสองครั้งในวันเดียวกัน ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าการที่สัญญาจ้างเนี่ยกำหนดให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลงเมื่อไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน เป็นเพียงเกณฑ์ในการเลิกสัญญาจ้าง แล้วก็การลงลายมือชื่อรับทราบผลการประเมินและสรุปผลการประเมินทั้งปีว่าเลิกจ้าง เป็นเพียงการลงลายมือชื่อในแบบประเมินเพื่อรับทราบผลการประเมินเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ใช่การลงลายมือชื่อเพื่อรับทราบการบอกเลิกสัญญาจ้าง
ค่ะ
อ่าทีนี้คดีนี้ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยซึ่งเป็นกรมป่าไม้นะคะก็ได้มีหนังสือแจ้งไปที่ผู้ฟ้องคดีว่าผู้ฟ้องคดีได้รับการประเมินแล้วก็อยู่ในระดับที่จะต้องบอกเลิกจ้างนะคะผู้ฟ้องคดีได้รับหนังสือจากคู่สัญญาก็คือกรมป่าไม้นะคะในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ศาลก็เลยเห็นว่าการเลิกสัญญาจ้างเนี้ยมันจะมีผลเมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับทราบการบอกเลิกสัญญาจ้างจากคู่สัญญาก็คือกรมป่าไม้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ใช่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผู้ฟ้องคดีได้ลงลายมือชื่อรับทราบผลการประเมินค่ะ ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม จ่ายค่าจ้างให้ผู้ฟ้องคดีตลอดระยะเวลาสัญญาที่ยังไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุดระยะเวลาจ้างค่ะ
ค่ะ สรุปได้ว่ากรณีการเลิกสัญญาจ้าง
ค่ะ
ก่อนสัญญาจ้างสิ้นสุด เนื่องจากไม่ผ่านการประเมินการปฏิบัติงาน หน่วยงานของรัฐที่เป็นคู่สัญญาจะต้องแสดงเจตนาในการเลิกจ้าง
อืม
ให้พนักงานราชการได้ทราบก่อน
ใช่แล้วค่ะ น้องพัทธิดา ต่อไปค่ะจะเป็นตัวอย่างกรณีที่สัญญาจ้างสิ้นสุดลงเพราะเหตุครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งที่ หกเก้าห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเคยเป็นพนักงานราชการทั่วไปกลุ่มงานกลุ่มงานเทคนิคตำแหน่งช่างเครื่องกลค่ะผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่ไม่ได้รับการต่อสัญญาจ้างเนื่องจากว่าสัญญาจ้างสิ้นสุดลงระยะเวลามันสิ้นสุดลงอะนะคะสัญญาสิ้นสุดลง
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลขอให้ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเข้าเข้ารับราชการคือเป็นพนักงานจ้างเอ่ยพนักงานราชการดังเดิม
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รับผิดชอบเงินเดือนที่ผู้ฟ้องคดีเคยได้รับค่ะ
ค่ะ
ศาลเห็นว่าการไม่ต่อสัญญาจ้างให้กับผู้ฟ้องคดีนั้นไม่ใช่กรณีพิพาทเกี่ยวกับการจ้างนะคะแต่เนื่องด้วยระยะเวลาของการจ้างครบกำหนดหนึ่งปีตามที่ได้ทำสัญญาต่อกันไว้จึงเป็นการเลิกจ้างตามสัญญา
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงแล้วผู้ถูกฟ้องคดีจะทำสัญญาจ้างต่อไปหรือไม่เนี่ยมันเป็นอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีที่จะต้องดำเนินการตามความเหมาะสมแก่การบริหารงานภายในของหน่วยงานนะคะศาลปกครองไม่อาจจะเข้าไปก้าวก่ายก้าวล่วงในการดำเนินงานของผู้ถูกฟ้องคดีได้คดีนี้ศาลจึงถือว่าเป็นคดีที่ศาลไม่อาจจะออกคำบังคับหรือว่ามีคำบังคับตามที่ผู้ฟ้องคดีมีคำขอได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตามกฎหมายแล้วก็คือมาตรา เจ็ดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันค่ะ
ค่ะก็สรุปได้ว่ากรณีสัญญาจ้างสิ้นสุดลงพอครบกำหนดตามเวลา
ค่ะ
ย่อมเป็นอำนาจของหน่วยงานที่พิจารณาต่อสัญญาหรือไม่ศาลไม่อาจมีคำบังคับให้หน่วยงานต่อสัญญาได้
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเลิกจ้างเนื่องจากพนักงานจ้างเนี่ยถูกให้ออกจากราชการเพราะกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงค่ะ
ค่ะ
คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานราชการตำแหน่งพนักงานบริการผู้ฟ้องคดีถูกไล่ออกจากราชการเนื่องจากคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงมีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำความผิดหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ทั้งละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่เปิดเผยความลับของทางราชการรวมถึงให้ร้ายผู้บังคับบัญชาซึ่งก็ได้มีการกล่าวตักเตือนผู้ฟ้องคดีและแต่ก็ยังก็ยังกระทำความผิดซ้ำอีกความผิดเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นความผิดต่อวินัยพนักงานราชการจึงมีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการอาศัยผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแต่โดยที่ระเบียบของกระทรวงกลาโหมว่าด้วยพนักงานราชการพอศสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดให้ผู้บังคับบัญชาจะต้องมีการ แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นทำการสอบสวน แล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหารวมถึงสรุปพยานหลักฐานให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาทราบ แต่คดีนี้ผู้ฟ้องคดีรับว่า คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สรุปพยานหลักฐานให้ผู้ฟ้องคดีทราบตามระเบียบดังกล่าว ดังนั้นคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็มีผลให้การเลิกจ้างของผู้ฟ้องคดีที่อาศัยเหตุที่ว่าผู้ฟ้องคดีถูกไล่ออก เพราะการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนั้น เป็นการบอกเลิกจ้างโดยไม่ชอบไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีเป็นค่าจ้าง ซึ่งเป็นค่าจ้างก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดประมาณ สามสิบเจ็ด เดือน
ค่ะ
แต่เนื่องจากคดีนี้ผู้ถูกฟ้องคดีได้บอกเลิกจ้างผู้ฟ้องคดีแล้ว ผู้ฟ้องคดีจึงไม่อาจกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นพนักงานราชการได้ ศาลจึงไม่จำต้องมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ศาลปกครองสูงสุดก็เลยมีคำพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นที่พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเป็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีเพียงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะสรุปได้ว่ากรณีที่กระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ค่ะ
หากหน่วยงานดำเนินการทางวินัยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็อาจเป็นผลให้การเลิกจ้างด้วยเหตุดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยแต่อย่างไรก็ตามการถูกไล่ออกมีผลการเลิกจ้างตามสัญญา
ค่ะ ค่ะ
หากการเลิกจ้างไม่ชอบศาลก็เพียงแต่พิจารณาให้หน่วยงานชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินเดือนของพนักงานจ้างที่ต้องได้รับก่อนครบกำหนดสิ้นสุดสัญญาเท่านั้น
อืม ใช่แล้วค่ะน้องพัทธิดาคะ ตัวอย่างที่เราว่ากันมาทั้งหมดนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการสิ้นสุดของสัญญาเนื่องจากการถูกเลิกจ้างแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต่อสัญญาให้กับ ไม่ต่อสัญญาจ้างให้กับพนักงานพนักงานราชการนะคะ
ค่ะ
แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าสัญญาจะไม่ได้สิ้นสุดลงด้วยเหตุที่มันเกี่ยวกับความบกพร่องของฝ่ายพนักงานราชการ หน่วยงานก็ยังสามารถที่จะบอกเลิกสัญญาจ้างได้ด้วยเช่นกัน
อืมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะนำคดีที่น่าสนใจนี้มาฝากคุณผู้ชมก็คือเป็นคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง แปดสองห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คดีนี้ผู้ฟ้องคดีได้ทำสัญญา กับผู้ถูกฟ้องคดีนะคะโดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งนายท้ายเรือกลลำน้ำกลุ่มงานเทคนิคนะคะมีหน้าที่ในความรับผิดชอบก็คือ
ค่ะ
ถือท้ายเรือซึ่งเป็นเรือกลลำเอ่อเรือกลลำน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็บำรุงรักษาทำความสะอาด แล้วก็ยังมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงาน แต่ต่อมาสำนักงาน เจ้าท่าภูมิภาคสาขาพิษณุโลกเห็นว่า มีความจำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรในตำแหน่งที่สอดคล้องและก็เหมาะสมกับภารกิจในพื้นที่เพื่อให้สามารถมอบหมายให้ปฏิบัติงานราชการได้หลากหลายหน้าที่เกิดความคุ้มค่าและก็ประสิทธิภาพต่อการปฏิบัติงานประกอบกับตำแหน่ง นายท้ายเรือกลลำน้ำเนี่ย มีปริมาณงานที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือจะต้องขับเรือเนี่ยปริมาณงานที่จะต้องขับเรือเนี่ยมันมีน้อยมากต่อปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือทำเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆเท่านั้นปีหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าสิบครั้ง
ค่ะ
ค่ะทีนี้ การเปลี่ยนตำแหน่งจะไม่ทำให้งานราชการเสียหายเนื่องจากพนักงานราชการในสังกัดก็มีประกาศนียบัตรนายท้ายเรือด้วยเช่นกันคือเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้แล้วก็ให้ให้
ค่ะ
พนักงานราชการ คนอื่นๆที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติงานอื่นมาทำหน้าที่นี้แทนได้ด้วยเพราะว่ามีใบใบประกาศนียบัตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จึงเห็นควรปรับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับภารกิจและก็พื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการ ก็เลยเห็นสมควรไม่ต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดี คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าในการพิจารณาต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องผู้ฟ้องคดีนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีได้พิจารณาโดยคำนึงถึงงบประมาณลักษณะงานความเหมาะสมและก็ความจำเป็นของภารกิจของหน่วยงานต้นสังกัดแล้วรวมถึงประโยชน์และก็ประสิทธิภาพในการจัดทำบริการสาธารณะของหน่วยงานต้นสังกัดตามข้อ สิบเอ็ด ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกอบกับข้อ สิบเอ็ด ของประกาศคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการเรื่องแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว ทั้งนี้แม้ว่าผู้ฟ้องคดีจะอ้างว่าตนเองเนี่ยผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานคืออยู่ในระดับดีแต่ผลการปฏิบัติงานดังกล่าวเป็นเพียงหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขประการหนึ่งที่ผู้ถูกฟ้องคดีจะต้องนำมาประกอบการ จะต้องนำมาประกอบหากผู้ถูกฟ้องคดีจะพิจารณาแล้วเห็นควรต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดีเท่านั้น
ค่ะ
จึงไม่ได้มีผลผูกพันให้จะต้องต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดีแต่อย่างใด ประกอบกับผู้ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้ทำสัญญาจ้างบุคคลอื่นมาปฏิบัติงานหรือว่ามามาปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ฟ้องคดีนะคะกรณีนี้จึงรับฟังได้ว่างานในตำแหน่งหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีไม่มีความจำเป็นหรือว่ามีความจำเป็น ไม่มากที่จะต้องดำเนินการต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดีหรือทำสัญญาจ้างพนักงานราชการทั่วไปรายอื่นมาปฏิบัติงานหน้าที่ในตำแหน่งนี้นะคะ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ค่ะ
ผู้ถูกฟ้องคดีจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายจากการไม่ต่อสัญญาจ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดีค่ะ พิพากษายกฟ้องค่ะ
ค่ะ สรุปได้ว่ากรณีหน่วยงานของรัฐที่เป็นเจ้าของงบประมาณเห็นว่าส่วนงานใดมีการจ้างพนักงานแล้วไม่คุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่จำเป็นก็สามารถที่จะไม่ต่อสัญญาจ้างพนักงานราชการในตำแหน่งนั้นๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณพัทธิดา ซึ่งหน้าที่หลักของหน่วยงานทางปกครองก็คือการจัดทำบริการสาธารณะให้ลุล่วงไปได้ตามอำนาจหน้าที่นะคะ โดยในการจ้างพนักงานราชการเนี่ยเพื่อร่วมจัดทำบริการสาธารณะทางด้านต่างๆ ก็ต้องคำนึงถึงลักษณะงาน ความเหมาะสมของงาน ความจำเป็นของภารกิจของหน่วยงาน ตลอดจนความคุ้มค่าของงบประมาณที่จะต้องเสียไป และหากเมื่อพิจารณาถึงเรื่องต่างๆที่ว่ามาแล้วเนี่ยยังมีความไม่เหมาะสมนะคะ หน่วยงานทางปกครองก็ชอบที่จะเลิกจ้างพนักงานราชการ แม้ว่าพนักงานราชการรายนั้นจะไม่มีความบกพร่องใดๆ หากหน่วยงานมีเหตุผลเพื่อประโยชน์ของทางราชการ ก็ชอบที่จะเลิกจ้างพนักงานราชการนั้นได้นะคะ ดังเช่นคดีตัวอย่างที่เรายกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จากตัวอย่างที่วิทยากรได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสัญญาจ้างพนักงานราชการ หรือการเลิกจ้างไม่ว่าจะเป็นกรณีพนักงานราชการไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ กรณีครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้าง กรณีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงค่ะ รวมถึงการไม่ต่อสัญญาจ้างโดยไม่ใช่ความผิดของฝ่ายพนักงานราชการนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่สนใจในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
หากท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์มาสอบถามหรือติดต่อได้ด้วยตนเอง ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ หรือโทรศัพท์สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพรมากๆเลยนะคะ
ยินดีมากค่ะ
และขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอด ท่านสามารถรับชมคลิปความรู้ย้อนหลังเรื่องสัญญาจ้างพนักงานราชการ หรือคลิปสาระความรู้คดีปกครองอื่นๆที่น่าสนใจผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Podcast ไลน์ โอ เอ ไลน์ Open Chat ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา หรือช่องทางใหม่ Instagram ในชื่อ เอ ดี เอ็ม ซี underscore เอ็น เอ็ม underscore official สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญผู้สนใจเข้าสมัครอบรม โครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครอง และให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของศาลปกครอง และการใช้สิทธิทางศาลของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ในหัวข้อหลักกฎหมายและวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองที่ดีและวินัย พนักงานส่วนท้องถิ่น ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านจตุพล ศรีบุรม ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลาง ท่านสามารถเข้าอบรมผ่านระบบ Cisco WebEx Meeting และ Facebook Live ของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา สามารถศึกษารายละเอียดการสมัครอบรมได้ทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา สมัครฟรีไม่จำกัดจำนวน ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านที่เข้าอบรมผ่านหลักเกณฑ์จะได้รับใบรับรองการอบรม มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทันใด สุดดังความเป็นจริง